สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เอฟ ซี หนุ่มอุบลคนตระการทุกคนนะครับผม อ่า เป็นจั่งใดบ้างเนาะครับพี่น้องช่วงนี้ นะครับ ด่าน ด่านยังบ่ทันเปิดนะครับพี่น้อง ด่าน ด่านข้ามฝั่งนี่ยังบ่ทันได้เปิดนะครับผม แต่ว่าตลาดนี่เปิดให้ซื้อขายตามปกติแล้วนะครับผม จากการที่ผมอ่า ติดตามข่าวคราวนะครับพี่น้อง นะครับ ตลาดนัดโคกระบือนี่เปิดเบิดแล้วนะครับผม เปิดปกตินะครับ มีการซื้อการขายกันปกติ นะครับผม เคลื่อนย้ายภายในประเทศ เคลื่อนย้ายได้ตามปกตินะครับพี่น้องนะครับ สามารถซื้อขายกันได้ตามปกติแล้วนะครับ แต่ นะครับ ด่าน ฝั่งลาวนะครับ กัมพูชา ยัง ยังปิดอยู่นะครับพี่น้อง นะครับ ยังบ่ให้เคลื่อนย้ายสัตว์นะครับผม วัวควาย แพะ แพะ แกะนะครับผม ยังบ่ให้เคลื่อนย้ายข้ามได้นะครับผม ถือว่าด่านยังบ่ทันเปิดนะพี่น้อง นะครับ อ่า พ่อค้าเวียดนามลาวที่ ซื้อนะครับ ที่ซื้อไปใน นัดก่อนหน้านี้ก็ยังข้ามบ่ทันได้นะพี่น้อง ยังข้ามบ่ทันได้ นะครับ ก็ต้องรอนะครับ รอ รอข่าวนะครับผมว่า ด่านลาวด่านกัมพูชานะครับ จะเปิดให้ข้ามได้ตามปกติตอนไหน แต่ว่าตอนนี้ยังข้ามบ่ทันได้เด้อครับพี่น้อง นะครับผม แต่การซื้อการขายนี่สามารถซื้อขายได้ตามปกติอยู่ในประเทศนะครับผม นี่แหละครับพี่น้องก็ เป็นผลกระทบนะพี่น้อง เป็นผลกระทบจาก นะครับข่าวโรคแอนแทรกนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็ ซอยๆนะครับพี่น้อง ซอยกันแชร์นะครับผมแชร์ข่าวที่มัน ถูกต้องนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ได้มีเชื้อระบาดนะครับผม สุ่มเสี่ยงก็ ตรวจซ้ำแล้วก็บ่มีคนติดเพิ่มนะครับผม คน ที่ติดนะครับก็ตามที่ข่าวออกไปนะครับ เสียชีวิตคนหนึ่งนะครับผมบ่มีคนติดเพิ่มนะครับผม ซุ่มสุ่มเสี่ยงก็ปลอดภัยแล้วนะครับผม นะครับผมบ่ได้ติดเชื้อนะครับผม นี่แหละครับผมก็ซอยๆกันแชร์นะครับ ข่าวที่มันออกมา ข่าวที่มันถูกต้องนะครับ แชร์กันออกไปหลายๆนะครับ คือจั่งตอนที่มันเป็นโรคใหม่ๆ คือจั่งเห็นพากันแชร์คักแชร์แหน่แต่ตอนนั้น ตอนที่มันเป็นโรคใหม่ๆนะ ตอนที่โรคว่าโรคมันระบาดนะ ข่าวนี่ ระบาดไปหลายกว่าโรคนะครับพี่น้อง พอข่าวที่มันถูกต้องเนี่ยว่าคนบ่มี อ่า บ่มีคนที่ติดเชื้อเพิ่มนี่ซอยกันแชร์นะครับพี่น้อง ซอยกันแชร์หลายๆ เพื่อให้การค้าการขายพ่อค้านายฮ้อยได้กลับมานะครับผม ได้ อ่าประกอบอาชีพให้มันคือเก่านะครับผม นะครับผมมีรายได้ในการค้าการขายคือเก่านะครับผมนี่ พี่น้องซอยกันแชร์เด้อข่าวที่ถูกต้องนะครับผมคนใดที่ตอน โรคมันระบาดแชร์หลายๆนั่นนะครับรับผิดชอบ ต่อตนเองรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยนะครับผมข่าวที่มันถูกต้องออกมาแล้วก็ซอยกันแชร์เด้อพี่น้องบ่แม่นแชร์แต่ตอนข่าวเสียหายๆนะครับพี่น้องอันนี้ รับผิดชอบนำนะครับผมรับผิดชอบต่อตนเองรับผิดชอบต่อสังคมนำนะครับผม นะครับบ่แม่น แชร์แต่ข่าวที่มันบ่ดีนะครับมันแนวนั้นมันเป็นการโจมตี กันนะครับผมเป็นการโจมตีเป็นการเฮ็ดให้ คนอื่นที่ประกอบอาชีพนี้มันเสียหายนะพี่น้องเสียหายอีหลีนะครับผมทุกมื้อนี้นะครับผมราคามันก็ตกต่ำอยู่แล้วนะครับผม ราคามันตกต่ำอยู่แล้วนะครับ อ่าอย่ามาเฮ็ดให้มันค้าขายบ่ได้เลยนะครับผมให้ผลักดันให้มันขายดีขึ้นดีกว่านะครับพี่น้องซอยกันแชร์ข่าวที่มันถูกต้องนะครับผมตอนนี้ก็น่าจะปกติแล้วนะครับผม สิได้เนื้อเนื้อก็กินได้ปกติบ่เห็นมีคนติดเพิ่มนะครับผม ซอยกันแชร์นะครับผม คนที่ เฮ็ดประกอบอาชีพขายเนื้อคนที่ประกอบอาชีพเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคนที่ประกอบอาชีพเป็นนายฮ้อยจั่งซี้สิได้ อ่า ทำมาหากินได้ปกตินะครับผมยิ่งมันแฮ่งเศรษฐกิจยิ่งตกต่ำราคางัวราคาควายแฮ่งตกต่ำไหนสิปัญหาการนำเข้าเนื้อนะครับผมที่ ประเทศเฮ็ดสัญญาไว้กับ ออสเตรเลียนำเข้าเนื้อออสเตรเลียนำเข้าเนื้อนิวซีแลนด์นะครับผมเนี่ยยังก็เป็นปัญหาพอแรงแล้วนะครับผมอย่าให้มัน เป็นปัญหาไปมากกว่านี้เถอะพี่น้องซอยๆกันนะครับผม ซอยๆกันเด้อ นะครับพี่น้อง โอเคนี่แหละครับผมก็ เลี้ยงควายนะครับผมเลี้ยงควายคือเก่านะครับพื้นที่จำกัดแล้วนะครับตอนนี้หว่านข้าวกันเบิดแล้วนะครับผมก็ได้ปล่อย นี่แหละครับปล่อย อ่าปล่อยเลี้ยงเล็กอ่า ลานนะครับผมเดินน้อยๆนะครับผมกับทางไปสระน้ำนะครับเดินสระน้ำพอได้มันผ่อนคลายได้เล็มหญ้านะครับผมนะก็ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าให้กินนะครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวก็ มาอัปคลิปลงนะครับ ให้พี่น้องได้ชมกันนะครับผม นะครับ บ่ได้ลงดนแล้วนะพี่น้องบ่ได้ลงดนแล้วตลาดก็ยังบ่ได้ไปเลยพี่น้อง ยังบ่ได้ไปเลยนะครับผมตลาดร้อยเอ็ดก็เปิดแล้วนะครับผมนัดนี้นะครับผมเปิดปกติแล้วนะครับผมตลาดร้อยเอ็ดศรีธาตุ อ่าขอนแก่นบ้านซาด บ้านหัน ยะโสเปิดตามปกติแล้วนะครับพี่น้องก็ซื้อขายกันได้ตามปกติแค่ว่า ข้ามฝั่งลาวบ่ได้นะครับพ่อค้า หลักๆนะครับก็คือเวียดนามลาวเนาะ หลักๆเลยก็คือพ่อค้าเวียดนามนะครับผม ที่ซื้อหลักๆก็ตอนนี้ก็ยัง บ่บ่ค่อยซื้อนะครับควายมันมันเอาข้ามบ่ได้เด้อพี่น้องเด้ออันนี้ก็มาแจ้งข่าวพี่น้องเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ